โอ้สวัสดีครับทุกคน เฮ้ฮัลโหลวันนี้เราจะมาทำการแข่งขัน เจ้าช้างน้อย elephant สองตัวนะครับ นี่ ว้าว มาเลยทุกคน โอเค let's go elephant ช้าง นี่ one two three let's go ไปแล้วครับ ไปแล้ววิ่งแล้วนูนี่เจ้าช้างสองตัววิ่งแข่งกันแล้ว นี่มาแล้วครับ มาแล้วเจ้าช้างน้อยโอ้โหสูสีกันมากเลยทุกคนดูสิ พระเจ้าจอร์จมันสุดยอดจริงๆ มันสูสีกันมากเลยดูดิมันวิ่งมาแล้ว ตัวไหนจะชนะดูทุกคน โอ้ตัวสีชมพูแซงไปแล้วครับโอ้สุดยอดเลยทุกคน นี่ตัวนี้ชนะไปแล้ววู้ฮู้นี่เจ้านี้แพ้แล้วครับ โอ้ดีทุกคนดูนี่สิ โอ้โห เจ้าช้างสองตัวว้ายป่าวิ่งไปชนวิ่งออกมา โอ้ my god buffalo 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 ไปเลย นี่ไปนู่นแล้ว นี่ a dog a dog โอ้สองตัวนี้สู้กันเลยไงมีไดโนเสาร์ไดโนเสาร์มีจระเข้เลยทุกคน crocodile crocodile โอเคทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ